ความจริงก็ใส่ทุกวันแต่ว่าวันนี้มาทำงาน
อืม
<laughs>
สรุปพี่ป้องเขาเป็นกำไรอะไรยังไงให้คะ
ค่ะ โอ้ยก็เป็นข้อมือธรรมดาค่ะไม่มีอะไรค่ะเหมือนกับว่า เนี่ยคือเราไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไรเห็นอะไรดีๆก็เอามาแบ่งกันไม่มีอะไร
พี่ว่าไม่ธรรมดานะเพราะมันหมื่นกว่าเนี่ย
โอ้ยไม่ไม่หรอกไม่หรอกไม่ขนาดนั้นหรอกหนูหนูก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันแต่คงไม่เยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ
และที่สำคัญเราใส่อืม
โอ้หรอไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราก็ใส่ทุกวันด้วย
<laughs> ค่ะใช่
อืม
แต่ตอนให้เป็นไงบ้างคะ happy ชอบไหม
ก็ดีค่ะเหมือนกับว่ามีอะไรดีๆมาแบ่งก็ชอบอยู่แล้ว
อ่า
เรียกว่าเป็นของแทนใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ้ยก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคะใช่
ใส่เหมือนกันเลยไหมพี่ป้องก็ใส่
อืม
แบบเดียวกัน
ไม่ไม่เหมือนนะคะคือเหมือนกับว่าแก้วเป็นคนที่ชอบแบบใส่อะไรพวกนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ ค่ะ
อัปเดตวาเลนไทน์จะไปไหนกันคะ
ก็เอ่อตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ค่ะคือถ้าไม่มีงานทั้งคู่ก็คงจะไปหาอะไรแบบทานเล็กๆน้อยๆเป็นพิธีมากกว่าค่ะ
เราเตรียมของอะไรให้พี่ป้องหรือยัง
โอ้ยก็ยังเลยค่ะเพราะว่าตอนก็ไม่มีเวลาเตรียมเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายละครหนักมากๆถ่ายทุกวันเลยแล้วก็ว่างก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีโครงการจะเตรียมของขวัญอะไรให้พี่ป้องไหมครับ
โครงการเลย <laughs> ก็ความจริงย่าเป็นคนที่ชอบทำของเอ่อ handmade อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำการ์ดเล็กๆแบบเป็นพิธีเหมือนกับว่าให้แบบทางให้ด้วยแบบใจมากกว่าอะไรไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยเป็นของมีค่าแบบแพงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ด้วยใจ
อืม อืม
อืมแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมคะ
ก็ก็มีเล็กๆน้อยๆค่ะ
หนักมันแบบเออเล่นเรื่องนี้มันต้องแบบปีนต้นไม้
<laughs> ใช่ค่ะ
มีแบบช้ำดำเขียวกับ
โอ้ยเยอะมากค่ะเยอะมากคือขานี่เป็นแผลแบบเยอะมากเลยแล้วก็พี่ๆทีมงานก็สงสารมากแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องเล่นด้วยแล้วก็แบบการแสดงก็คือการแสดงเลยค่ะก็ ทำหลายอย่างมากๆอย่างจับกบตัวจริงๆหรือว่าแบบจับนกจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ดีเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำมาก่อนเลย
เขามีแบบพี่ป้องเขามีเห็นมาแบบเออช้ำเชิมอะไรอย่างเงี้ยมีเป็นห่วงไหมล่ะ
<laughs>
เจ๊ตลอด
มีเป็น มีเป็นห่วงไหมล่ะก็ทุกคนเป็นห่วงค่ะทุกคนเป็นห่วงอ๋อว่าโอ๊ยเล่นเรื่องนี้ดูมอมแมมขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราต้องแบบไปคลุกดินคลุกฝุ่นแบบปีนต้นไม้สูงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบโดนมดกัดบ้างโดนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขามีแนะนำเราไหมในฐานะที่เขาก็เล่นละครแบบ
ค่ะ
จูบอะไรอย่างนี้แบบ
เอ้ยเอ้ยเรื่องนี้หนูไม่มีค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขามีแนะนำเราไหม
<laughs> อืม ความจริงเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบแนวออกแนวเด็กๆซ่าๆอะไรมากกว่าก็จะแบบจะไม่มีพวกแบบเอ่อ love scene หรือว่าอะไรแบบหนักๆขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่ถามอีกค่ะเพราะว่าพี่ป้องเนี่ยออกแนวขี้หึง
อืม โอ้ยก็ ก็ไม่หรอกค่ะใช่ก็เราก็คุยกันด้วยแบบความเข้าใจอะไรอย่างงี้มากกว่าคงจะไม่มีแบบหึงหวงอะไรขนาดนั้นค่ะ
มีตามไปเฝ้าที่กองละคร
โอ้ย <laughs> ก็เออพี่เขาก็ไม่ว่างเนาะก็จะทำงานทั้งคู่อะไรค่ะคงไม่แบบมาตามเฝ้าหึงหวงอะไรขนาดนั้นค่ะ
เห็นเขาว่าหึงหนุ่มฟิล์มด้วยเพราะว่าเป็นเพราะแก้วกับฟิล์มออกงานด้วยกัน
โอ้ โอ้ยไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะไม่มีอะไร
เคยมีถามไหมคะแก้วค่ะเคยถาม
คือความจริงมันไม่มีอะไรก็เลยแบบไม่มีอะไรต้องถามมากกว่าใช่
อืมไม่ได้หึงอะไรอย่างที่เป็นข่าว
ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ
เขามีถามถามไหมเวลาแบบไปงานด้วยกันตอนนี้ถาม
อืม ไม่ก็ไม่มีนะคะก็เราจะบอกอยู่แล้วว่าวันนี้ไปงานไปอะไรกับใครอะไรอย่างงี้ค่ะใช่ก็จะไม่มีหึงหวงอะไรใช่
พี่ป้องไม่หึง หึงพี่ป้องไหม
<laughs> ก็ไม่ค่ะไม่ก็อย่างอย่างที่บอกค่ะก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างละครหรือว่าอะไรอย่างงี้เราก็แบบ เราก็ดูนะเราก็ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็จะบอกเขามีแซวๆอะไรอย่างงี้มากกว่าว่าเฮ้ยมีเล่นก็แบบบอกด้วยนะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรียกว่า happy เนาะ
ค่ะค่ะก็ happy ค่ะ <laughs>